สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 12 กันยายนนะ เริ่มต้น Time Frame Daily นะคะ Channel Daily วันนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ Channel Weekly กับ Daily ตอนนี้เป็นอันเดียวกันนะสำหรับ แนวต้านด้านบนนะคะ Channel บนก็คือที่บริเวณราคา 2531.52 กับ 2529 แถวๆนี้เนาะ เมื่อวานก็ขึ้นมาชิดอีกรอบหนึ่งก็ถอยลงมาอีกแล้ว แล้วก็ข่าวมา ช่วง ที่เราลุ้นตัวเลขดัชนี CPI กันนะ กระชากลงไปนิดนึง แล้วตอนนี้ก็rebound ขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือยังทรงตัวอยู่ในที่สูงนะคะ แต่ว่าเหมือนโมเมนตัมขาขึ้นเริ่มหมดหรือเปล่า เนี่ยวันนี้ต้องมาลุ้นอีกรอบนึงนะ และ channel ล่างของเขานะคะ อยู่ที่ 2471.76 นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นกรอบ ซึ่งเป็นเหมือนกับ จุด LMA ไม่ใช่ EMA 50 นะคะ ของ Time Frame Daily พอดี Channel นี้กว้าง 4,800 กว่าจุดนะทุกคนนะ ตอนนี้คือทรงแบบแรงแรงขึ้นเนี่ย จะหมดหรือเปล่าใน Time Frame ย่อยนั่นเองไปลุ้นดีกว่า Time Frame ย่อยมา Channel 4 ชั่วโมงวันนี้นะคะเซตกรอบอยู่ระหว่าง 2529.02 กับ 2,500.19 นะเมื่อวานก็คือ ปีนขึ้นไปเหนือ 2,500 แล้วก็ปีนขึ้นไปเหนือ 2,511 นะคะ ขึ้นไปอีกนิดนึง แล้วก็แตะตรงนี้แล้วก็ไม่พ้น 29 อีกรอบแล้วก็ไม่พ้นนะคะ ข่าวก็ชาลงมานะคะ แล้วทีนี้วันนี้ก็มาลุ้นอีกทีว่าจะยังไง เพราะว่าข้างบนเนี่ย red dot มาข้างล่าง blue dot ไม่มีเนี่ย ถ้าแรงซื้อหมดเนี่ย เราจะมองว่าราคามีโอกาสที่จะเทขายทำกำไรได้นะ เพราะฉะนั้น แนวต้านกับแนวรับสำคัญที่มุมมอง 4 ชั่วโมงตอนนี้ก็เป็นตรงนี้นะคะ 2529 กับ 2,500.91 เนี่ย แต่ว่าถ้าหลุดออกจากกรอบ นี้ไม่ว่าข้างบนหรือว่าข้างล่างเนี่ย มันมีโอกาสไปไหนใช่ไหมวันนี้ ตัวอะไรจะเป็นตัวกระตุ้นที่ ทำให้เขาหลุดออกจากกรอบได้วันนี้นะคะ นั่นก็คือ ช่วงเย็นนะ ทุ่ม 15 ป่ะ ข่าวประกาศ อัตราดอกเบี้ยของ ECB นะคะ ก็จะมีกระทบกับดอลลาร์นิดนึงนะ ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเหวี่ยงได้อยู่เหมือนกันนะ ก็ไปลุ้นอีกทีว่าจะหลุดออกจากกรอบฝั่งไหน แต่ว่าถ้าเป็นมุมมองทางเทคนิคแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะ ลงมา test support ข้างล่างนะคะ ถ้า แรงซื้อยังคงไม่มานะ ตอนนี้แรงซื้อพักตัวแรงทีเดียวนะคะ ที่ time frame 4 ชั่วโมง แต่ว่าแรงขายก็ยังไม่มีเยอะมากหรอก แต่ว่ามันเป็นไปตามเทคนิคนะ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแนวรับใกล้สุดถ้าเป็นมุมมอง 4 ชั่วโมงก็คือตรงนี้นะคะ 2500.91 นั่นเองเนาะ ขอดูใน time frame ย่อยหน่อย เป็นทรงยังไง ทรงว่าอยากสร้าง balance ฝั่งขาลงอะ่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะที่มันแบบว่าพยายามทะลุลงมาใต้ LMA 200 ก็ดีดขึ้นไปใหม่ ใช่ไหมมาติด resistance นี้กดลงมาใหม่ ดีดขึ้นไปใหม่แล้วกดลงมาใหม่ เพราะฉะนั้นรอบนี้นะคะ ดูจบแท่งนี้ก่อนมันกำลัง test support ย่อยของ time frame H1 นะที่ 2514 กับ 2522 เนี่ย ก็คือถ้ามันเด้งขึ้นแล้วมันขึ้นไม่เกินที่เดิม 2522 เนี่ย หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะลงไปสร้าง balance ฝั่งข้างล่างนะครับทุกคน เพราะว่ามันมีความพยายามที่จะปีนลง ไม่ใช่ปีนลง มุดลงใต้ EMA 50 กับ LMA 200 ของ Time Frame M15 นั่นเองเนาะ เนี่ยกำลัง test support นี้อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจวันนี้คือตรงไหน คือ 2 บริเวณนี้เลยนะครับ ถ้าเด้งขึ้นเนี่ย ต้องไปไม่เกินนี้เนาะ 2522 แต่ว่าถ้าจะลงไปเลยเนี่ย ก็ควรจะหลุดตรงนี้แหละ 2514 นะครับ แล้วก็มานี่ได้ 2,500 test ซ้ำที่เดิมนะครับอ่ะไปเช็ค support ข้างล่างถ้าหลุด 2,500 เนี่ย เลเวลถัดมาของ support สำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง เลเวลถัดมาคือตรงนี้นะคะ 2484.68 แล้วก็ 2471.76 วันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างก็สุดอยู่แถว 2472.93 นั่นเองนะคะโอเค แล้ววันนี้ มีโอกาสทำ all time high หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูความแรงของข่าวช่วงประกาศดอกเบี้ยเหมือนกันนะ เพราะว่าจริงๆก็เป็นทรงขาขึ้นที่แข็งแรงนะครับ แต่ว่าไม่ทำ all time high ใหม่สักทีเนี่ยก็แบบว่า รออะไร <laughs> รออะไรก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นแนวต้านใกล้สุดตอนนี้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับ 2522 ถัดมา 2529 และ 2531 ที่เป็น all time high ล่าสุดนะคะ ถ้าขึ้นมากกว่า all time high ล่าสุดไปไหนต่อได้บ้าง ขอดูหน่อย นี่ไปนี่นะ สุดระยะสวิงด้านบนวันนี้นะคะ สุดอยู่ที่ 2557 นะคะ เมื่อวานอยู่ที่ 2534 ใช่ไหม ไล่ขึ้นมาเลยนะ ถ้าผ่าน 2531 ก็ไป 2534 แล้วก็ 2557 เลยนะ โอเคนะ อันนี้ด้านบน ลุ้นทุกวัน ตบก็ไม่ลง ดันก็ไม่ขึ้น อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือภาพรวมอะดูมันวิ่งใน channel 4 ชั่วโมงอยู่นะทุกคน แต่ว่าถ้ามันมุดลงใต้ EMA 50 ได้นี่ก็มีความหวังว่ามันจะลงมา test LMA 200 แล้วหลุด คือแบบถ้าวันนี้ข่าว ECB ก็ดันไม่ขึ้น แล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเทขายทำกำไรนะคะทุกคนเพราะว่ามันทรงตัวอยู่ในที่สูงมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้ว แล้วก็ ประมาณว่า ข่าวอะไรก็ยังกระตุ้นไม่ขึ้น คือแบบเอ้ยจ่อจะทำ all time high แล้วยังไม่ทำสักทีนี่ก็แบบ พอหมดปัจจัยกระตุ้นก็เทขายก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะครับ โอเคเนาะ วันนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย